Microphone muted.
อนาคตมีโอกาสแข่งเป็น ที พี พี ไหมครับ มี มีครับ ผมว่าถ้าถามผมผมว่ามีแน่นอนแม่งปูมาขนาดนี้ PUBG ชอบเป็นสไตล์นี้ครับ อันนี้ผมแบบอ่านเกมเลยนะ ผมคิดว่าอนาคตมีความเป็นไปได้สูงที่มันจะเป็นทัวร์ ที พี พี เป็น main เป็นไปได้มากครับ เพราะว่ามันมันอ่ายกตัวอย่างนะ กิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยตอนนี้เป็น ที พี พี หมดเลย แล้วก็ตอนนี้มีทัวร์ ที พี พี ขั้นขั้นกลางระหว่างกับทัวร์ เอฟ พี พี ที่ไประดับโลก แล้วก็จะมีทัวร์ที่คัดเพื่อไปแข่งในโซนในรอบเดือนตุลาเงินรางวัลรวมหกล้าน ผมคิดว่ามันเขาคงต้องเช็คอะเช็ค feedback เข้าใจ feel ปะเออ มันมีโอกาสแน่นอนครับ ถ้าถามผม ซีรีส์ตอนนี้ Squid Game ครับกำลังมันเลย สนุกมาก พี่เจมส์ skizztv ทำทีม PUBG แล้วเอาพี่กรีนมาแข่งโอ้ยาเลย พอแล้วถ้าเอาไปแข่ง ทัวร์กำแพงสองนี่ฮะ เดี๋ยวทัวร์ทัวร์กำแพงสองรอเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีประกาศเร็วๆนี้ครับ
Microphone activated.
ฮัลโหลจ้า ไปกันต่อจ้า ไอ้มิว
อะไรอะไร
เป็นลมเป็นแรงนะมึงอ่ะ ไอ้เหี้ย
ผมไม่ได้นานเนี่ยมือตก
ไอ้จะมือตกอ่ะ
ตรงไหนครับ
มือตกอ่ะเดี๋ยวผมดูแป๊บ เฮ้ย แบบนี้เหรอ อ่าได้ ได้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  เอาโซนไหนโซนโกดังเลยเหรองั้นเดี๋ยวผมลงลงบ้านดาดฟ้าให้เงินรางวัลเท่าเดิมครับนิก
ได้
รอลงได้เลยครับ เตรียมทีมรอไว้เลยครับ สาเหตุที่ชื่อกำแพงเพราะตอนนั้นไม่มีใครเอาลงใช่ไหมครับ จริงๆมันก็มันมันจะมันจะใช้คำนั้นมันก็ไม่ถูก แต่ว่ามันเป็นปัจจัยที่เป็นคำนี้นิยามคำนี้มันก็ถูกต้องครับ คือแทนมันเมา มันก็แบบประมาณว่าแบบเออถ้ามึงอยากจะเป็นที่หนึ่งของประเทศได้มันก็ต้องฆ่าพวกกูไปก่อนเพราะพวกกูคือกำแพงไงประมาณนั้นอ่ะก็ต้องยอมรับครับว่าคำพูดแม่งอ่ะแม่งพูดก่อนแข่ง G-Star แล้วหลังจากที่มันพูดเสร็จเราก็แชมป์แล้วก็แชมป์แล้วก็แชมป์
โอ้โห
ต้องยอมรับเว้ยเออ
ว้าว
Microphone activated.
โอ้ free farm อีกแล้วอะไรวะไม่มีคนเลย
บ้านผม บ้านผมตัวหนึ่งบ้านแดงตัวหนึ่งครับ บ้านแดงตัวหนึ่ง บ้านเนี้ย mark mark ส้มเนี่ย ตัวหนึ่ง
ในโกดังมีคนไหมน่ะ
แล้วก็บ้านบ้านข้างผมตัวหนึ่ง ฝั่งผมพี่กินโคตรเยอะเลย
โอเคครับผมไลน์มาช่วยครับ
โอ้ยเฮียแล้ว แล้วกูมีแต่แม็ก ไอสัตว์
จะไปครับพี่เดี๋ยวผมช่วยผมช่วย
อ้าว มาดิ พี่ รถแรงมา
หมดบ้านใดชั้นสองมันอะ
สองเหรอ
ผมมีคูณแปด
พี่มัน พี่ช่วยผมด้วยพี่
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะออกมารถเอ้า
อืมแป๊บนึงอย่าพี่ซ้ำไอ้เหี้ยนี่ไม่ต้องเจอผม
เฮ้ยบ้านเหมือนบ้านที่หนึ่งก็มีนะใช่ชั้นสองหน้าต่างนี้หน้าต่างนี้
อ่ะ เออ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
โอเคพี่มันมันขับรถอยู่พี่
นอนอยู่นอนอยู่ ชิดได้นะชิดได้นะ
โอเค
ชิดได้นะชิดได้นะอยู่ตรงติ๊กหนึ่งผมนอนอยู่
ส่วนไอ้เหี้ยนั่นแม่งอยู่ในรถ <laughs> ผมเอา ผมไม่หลอกตำรวจแล้วพี่ไหนมันอยู่ในไหน
เดี๋ยวนี้เนี่ยนอนอยู่เนี่ยระเบียงนอกเนี่ยระเบียงนอกตรงหนึ่งผมเลย เนี่ยโผล่แล้ว
โล
เจ็บหัวแตก เข้าไปไหนแล้วเข้าไปไหนแล้ว ผมกำลังตาม ผมช่วยผมช่วยผมช่วย สวยครับ
เฮ้ย
พลิกผมพี่
แม่งโดนหลอกตำรวจแล้วน้องกูไปแล้วอะ
เฮ้ยมิว
พลิกผมพี่
เฮ้ยหลังมีอีกอะไรวะน่ะ แป๊บนึงเนินนอกก็มีอีกเฮียอะไรวะน่ะ
คลานไปหลบหลังบ้านดีกว่า
ตรงนี้พี่
อ๋อสวย
ตาย อ้าว
เดี๋ยวผมไปซ้ำฮะ
เอาเลยพี่และไอ้บ้านั้นผม เอาศพมันไว้หลอกอยู่ตรงรถ มันตายหรือยัง
ไม่แน่ใจเลย
เอาเลยพี่ผมศพมันอยู่ในการหลอกตำรวจเลยพี่ <laughs> รถมันค่อยๆไหลไปพี่ดูดิ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยมันลงมาแล้วพี่เห็นเปล่า
เอ้ย แป๊บนึงนะ
โคตรใจ มีคนได้ผม
อยู่ไหนวะพี่ สวย
ไปน็อก
เหลือเหลือตัวไหนอะบ้านแดงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ตอนนี้คือ
ยิงยิงตัวไหนน็อกไปอะ
ริมทะเลพี่
โอ้ยถ้างั้นบ้านแดงมีตัวหนึ่ง
เออใช่พี่บนตัวหนึ่งชั้นสองพี่ผมนั่นอยู่ มันจะยิงหัวผม แต่ว่า
เดี๋ยวให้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 ชั้นสองใช่ปะชั้นสองใช่ปะ
ใช่มีมีสองตัวนะพี่ล่างตัวหนึ่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
บ้านแดง พี่ สวยพี่ หลอก ไอ้ตีที่มาชาร์จน็อกไปแล้วตายไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ล้อมสามมาล้อมสามมาเหลือแค่บนบ้านผม
ไม่หมายถึงมันหมดตีแล้วตีที่จะมาชาร์จอ่ะ
ใช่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 
มันมีเหลือแค่ไอ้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 
เหลือบนบ้านเหลือบนบ้าน
นั่นน่ะ yes
เดี๋ยวผมหา option กัน
หลอกตำรวจ เย้ยผมแม่งต้องเคลื่อนที่ด้วยวิธีการโผ หมวกหน่อย
เจอตัวปะ
กลัวไม่เจอพี่ไม่เจอ
โหไม่อยู่อ่ะ
แป๊บหนึ่งเราทีมเวิร์กพี่กิน
รออยู่รออยู่ ผมเดาว่าห้องลึก เพิ่งเจอตัวเดียวนะ
ยังน็อกอยู่นะยัง
เออ
อันนี้คือชั้นสองถูกปะ
ใช่ใช่ สิบสองที่เดียวกับมัน
อันนี้ตาย
ตายเลยเหรอ หรือว่าซ้ำ
ไม่ไม่ไม่ผมซ้ำ ซ้ำซ้ำซ้ำ
โอเค
เอ้าไอ้พิมมี่เหรอไอ้เฮียนี่อีกแล้วเหรอ
<laughs> เอ๊ รออะไรอ่ะ
เอ๊ะ ตีมตีมสไน
<laughs>
ตีมสไนพี่กิน เอ้ยพี่ผมโดน เฮ้ยอีกนิดเดียวแท้ๆผมก็จะได้ฆ่าพี่กินแล้ว
ไม่ได้อยากจะแบนมันนะเอาจริงนะไอ้แค่ทำตัวอย่างนี้มันก็น่าสนใจอยู่
เป็นไง ไม่เขาจะไปทำ TikTok ไงแล้วใช้เสียงซี
คุณแปดดับละ
ดี อาร์ น่ะ เออเมื่อผมเจอพี่กีนตัวจริงเนี่ยพี่ลองคิดภาพดิคิดภาพเสียงตามผมพี่ได้ยินปะได้ยินเสียงไหม
อืม อืมได้ยินได้ยินได้ยิน
เออ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เออตามนั้นเลย
อืม สุดยอด เดี๋ยวดูศพเพื่อนแล้วกัน
เออผมเอามาละ
นี่มีศพหนึ่งตรงนั้น
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวนะ มันพี่คิดว่ามันเหลืออยู่ปะ
ตอบยากแต่มีโอกาส
ไหนไหนคือศพเพื่อนเราอะพี่นี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ศพเพื่อนเราอยู่ตรงนู่นเลยไกลๆนะ
อืม
อยู่ตรงเนี่ยซอยกลาง
ทำไมอ่ะคือแบบมันยิง
เฮ้ยจอพับอีกละอืมมันชอบพับเองอะจอ
ยิงพี่กินได้แล้วมันมันเท่หรือไง
<laughs>
นี่ใช่ไหม
อืมใช่
โอเคเรียบร้อย
ไปให้เราไปด้วยกัน ไปชุบ
ได้เลยศพอยู่กับผมหมด
เออแต่มันก็ดูเงียบอยู่นะพูดถึง
อะไรที่แย่แม่งมักจะมีเสมอพี่ เอายาไหมผมมียาเพียบเลย
อันนี้ก็จริง มีมีละของผมครบเลย
โอ้ตรงนี้มี บ่อขี้ด้วยพี่กินเนี่ยเอาศพไปนั่นมาทิ้งบ่อขี้ดิ
<laughs>
แม่งโคตรมัน คือเขาอาจจะเป็นแฟนคลับพี่แต่ตอนนี้คือเขาเกลียดผมแล้วอะจริงๆ
อืมมันไม่ใช่มันไม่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 แฟนแฟนคลับผมไม่ทำสันดานงี้
ถ้าผมมีดราม่านะเขารอซ้ำแน่นอน นั่นแหละพี่นี่คือแฟนคลับพี่
อืม อืมนั่นแหละ
แบบลูกเด็กอะพวกลูกเด็กอะ
อืมนั่นแหละ
อย่าง
ก็ต้องก็ต้องสอนเนี่ยเราต้องสอนให้รู้เว้ยถ้าทำนิสัยอย่างนี้แล้วไม่แฟนคลับรถขับมาซ้ายมือ
เอ้ยมีคนพี่
สองคัน
ได้
เฮ้ยมันน่าจะโบกอ่ะน่ะ สมองไว้สมองไว้
พี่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 ตัวตัวหลัง
ผมสมองไว้ผมสมองไว้ผมสมองไว้
ไม่ไม่ไม่หลังริมทะเลพี่
อ่าเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วชุบได้ชุบได้ชุบได้ผมสมองไว้แล้วผมเดี๋ยว
ไม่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 มาอยู่ข้างหลังพี่
เออผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วเดี๋ยวผมเล่นให้ชุบเลยชุบเลยผมเล่นให้ผมเล่นให้ เชื่อผมเชื่อผมชุบได้ชุบได้ชุบได้จริงชุบได้จริง ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
สามสองหนึ่ง
ตอบแล้ว
สวยพี่ พี่ผมมองไม่เห็นวะพี่เหรอวะ มันจอดป่ะไอ้ตี้เมื่อกี้
ตอบไม่ได้เลยอ่ะผมไม่ได้ดูเหมือนกัน ผมมาซัดไอ้ตัวนี้กัน
เดี๋ยวทำไมยังอยู่อีกนะพวกมึงเนี่ย
<laughs>
กูเหลือจะเชื่อโอเค อุ้ยโอ้โห ชิบหายแล้วพี่
ทำไมอ่ะ
มัน มันขับรถไปไหนวะ
มันน่าจะไปแล้วนะ เหมือนมันจะไม่จอดอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวผมเอารถให้แป๊บนึง เพื่อนเราเกิดละเฮ้ยหาไปไปรอในรูนก็ได้ครับในรูนในรูนในรูนน่าจะสวยอยู่
กูมาร์คนุ่นเลยพี่ เอ้ยยังอยู่บนเขาพี่
เข้าไหนพี่
นี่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  เขาต้ม
เฮ้ยเห็นละ
ขับมาละ
เฮ้ยขับมาทางผมมันอะเฮ้ยเจ็บมันอะ สวยเลยสวยเลย
โดนไปนัดหนึ่ง ได้
เอ้าตุยเลย
ปล่อยพี่เอา อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแฟดมาใครแฟดอะ
ผมว่าไม่ไม่เต็มว่ะผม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 
โอเค
สตีลมันก่อนแล้วกัน ไหนอ๋ออยู่นี่ แม่งนอนตัวดำตายมีการวงพี่ บอกใหม่โอเคพร้อม
โอเค ไป let's go เจอรูนเลย
ได้เลยครับ แม่งเราเองก็ทีมเวิร์กเหมือนกันนี่หว่า เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย พี่ไม่เหนื่อยเหรอวะเล่น PUBG มาตลอดชีวิตอะ เหมือนพี่กินขี้อยู่ทุกวันเนี่ย
คนถามเยอะมาก
หรือว่าขี้อร่อย
เออขี้ขี้นี่ถือว่าเป็นขี้ที่อร่อย
อ๋อ
ใช่ใช่ มันนับเป็นเกมนี้จริงๆมันก็เกมเดียวในชีวิตนะที่เติมเป็นล้านได้อะ
เกียร์พี่เติมเป็นล้านเหรอ
ใช่ใช่ถึงแล้วผมว่าประมาณแปดได้อยู่แปดกว่ามั้งเกมนี้
พี่เติมทำไมอ่ะเติมเพื่ออะไร
มัน เอาเอาเอา skin
ทุกอันใช่ไหมหรือไง
ใช่แต่ผมผมซื้อตั้งแต่นี้แล้วเอาง่ายนะคลังเคาน์เตอร์ผมอะประมาณสิบล้านบาทอะ ในยุคนี้นะ
เฮีย
ผมเอามาซื้อของ PUBG อะประมาณสามแสนกว่าบาทไม่เหลือเฮียอะไรเลย แม่งแจกฟรี
แล้วเคาน์เตอร์พี่ไปเอาทำอะไรมาถึงมีสิบล้านนะพี่
เอ่อในยุคนั้นมันคือคลังเขาเรียกว่าคลังห้าแสน ตอนนั้นผมมีแบบดากอนลอ เอ เค ไอ บาย Power สี่อัน สแตทแท็กแฟตเตอร์นิว เอ็ม โฟร์ Hound ผมมีหมดเลย
เฮียพี่ไปเอามาได้ยังไงอ่ะคือเติมมาเรื่อยๆอ่ะ
น้องครับน้องน้อง donate ให้
โอ้โห
น้องในช่องผมเขา donate มาให้แล้วก็มีดแบบ Karambit Emerald เอ็ม ไนน์ Ruby Sapphire Butterfly โอ้โห ครบอะตอนนั้นอะ มันมันรวมเป็นมูลค่าประมาณสี่ห้าแสนบาทอะในยุคนั้นอะคือแม่ง
ลก
เอ็ม โฟร์ Hound เมื่อก่อนสามหมื่นสองเองอะคิดง่ายๆเลยอะ ยุคนี้ เอ็ม โฟร์ Hound ห้าแสนห้า สี่แสนกว่าห้าแสนกว่า
แม่งโหด
ไอบายไอ
นี่ก็เป็น
อะไรนะ
คือปัจจุบันก็ยังอยู่ถูกไหม
ไม่อยู่แล้วก็ผมเปลี่ยนมาเป็น
อ่า
skin Counter ไอ้เปลี่ยนไปเป็น skin PUBG เนี่ย skin PUBG ผมอะ ไม่แม่งโคตรไม่คุ้มเลย
โคตรโหดเลย คนบ้าอะไรเติมเกมเป็นล้าน
ผม <laughs> มันมีแบบว่าเขาเรียกว่าเติมให้ทัดใจ
แสดงว่าน้องก็สุลต่านเลยอะดิ
<laughs> ไม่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 
แม่งเอ้ย
save กันไหมทุกท่าน
พี่คือ ผมคว่ำ
อ๋อโอเค
โอเค ผมกลับตัวได้ละ
เฮ้ย
ไปยิงอ่ะ
ยิงอะไรน่ะเจออะไรเมล
เจอกำแพงพี่ลองปืนเฉย
เจอรถ
อ๋อ
ๆปืนนี้มันกากแน่เลยใช่ เอ็ม สองสี่เก้าเนี่ย
มันดีแต่มันยิงยาก
เฮ้ย
มันดีนะมิว
รถฮอกเหรอ
มันต้องนั่งแล้วก็ยืนยิงแต่มันยิงยาก
นั่งแล้วก็ยืนยิง
มามามาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ไอ้หน้าเมืองเลยนี่
ตอนไหนบ้างนี่พี่
หน้าเมืองเลยนี่บ้านเนี้ยบ้านเนี้ยน่าจะบ้านเนี้ยเลยอะสไนอะ
ใช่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  หาลูกเจ็ดแป๊บพี่
เฮ้ยมันตีกันมันตีกัน
เออลูกเจ็ดอยู่ไหน
โหหนักจัดหนักจัดตีกันหนักจัด
ลูกเจ็ดลูกเจ็ดลูกเจ็ดมีไหม เจอไหมครับ
เจอเจออยู่บ้านตรงข้ามผม
บ้านตรงข้ามผม
หลังนี้หลังนี้ ในบ้านอู่เลย เฮ้ยรถ เฮ้ยรถรถรถจอดเดี๋ยวนี้รถจอดเดี๋ยวนี้ ติ๊กหนึ่งติ๊กหนึ่ง ระวังนะใครวิ่งมา ไอ้มิวซ้ายมือเรามีนะติ๊กเหลืองน้อง
เจ๊พี่เห็นละ
เฮ้ย ไอ้มิวขวา มิวเอา
เฮ้ย ไม่ต้องลงน้ำ
โอ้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 เบาเบาที่เดิมที่เดิมมิวอยู่ที่เดิมไหมน้อง ไอ้มิว
พี่ไงลงน้ำทำไม
เท่าไหร่วะพี่
บ้านขวามือแล้วก็บ้านซ้ายมือน้อง
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเยอะจัด
ไหวไหมพี่ ชุบได้ปะ
ไม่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 ได้ได้ไม่ผมว่าไม่ได้เอาจริงผมว่าไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคานเข้าสโมกดู โอกาสเดี๋ยวที่จะรอดต้องคานดู เฮ้ย
หรือจะให้ผมยิงพี่ทิ้งแล้วก็นั่นเอามาชุบเลย
เฮ้ยเอามีคนชุบมาหนึ่งเหมือนจะรอด อุ้ยเรารอดจริง อุ้ยแล้วผมรอด
รอดนะรอดนะ
เฮีย
เดี๋ยวผมเอาเอาน้องพี่ไปชุบโอเคป่ะ
ได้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 
มันมีตัวหนึ่งมันมาถวายศพผมตรงเนี้ย แม่งแบบมุดลงน้ำไปเลย
ใช่ใช่ใช่ไอตัวรถซิ่งไอตัวรถซิ่งใช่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 
อย่าน้ำโคตรเยอะเลย
ไประวังนะบ้านอ่ะระวังบ้านนะมุมเราเปิดบ้านนะบ้านมีคนนะเนี่ยบ้านมันตีกันหมดละ
บนเขายิงบนเขายิงบนเขายิง เข้ามาเข้ามาเข้ามาผมไปชุบก่อน
นี่ผมว่าผมต้องว่ายน้ำข้ามไปฝั่งซ้ายแล้ววะ
พี่
ผมไปทำภารกิจแบบ
ไม่มาครบผมเหรอ
ผมไปทำภารกิจละ
เออ ตัวนะ
ใช่บล็อกไฟ
แม่งอาจจะตายได้ บวบมาอยู่ไหนพี่
อยู่เดินตรงข้ามผมนี่เดี๋ยวผมยิงให้เดี๋ยวผมยิงให้
โห
ผมได้ฟรีผมได้ฟรีอยู่หน้าผมอยู่หน้าผม
ที่ใครยิงวะ
ล้มแล้ว
สวยครับ โอ้แล้วแม่ง ตีเดียวกันปะ
ใช่ใช่ใช่
ตีสิบหกใช่ไหม ไปตีสิบหกป่ะครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันผมไม่ได้ดูชื่อเลยเมื่อกี้
ได้
อ๋อตรงตรงผมเอ้ยใช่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  ล้ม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 เอาตายเลยตายเลย
สวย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 
ตัวชี้ตายแล้ว
มันมาจากที่บ้านปะ
ใช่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 ตีบ้านหมดแล้ว
อยากได้ยาน้ำวันนี้มันเป็นขวด ยาน้ำหน่อยครับ ครับ โอ้แม่งเทพเจ้าระเบิด สัตว์วันนี้ให้หมดอืม ไม่มีทุกอย่างเลย
ผมได้กอสู้มาละ
เอายาน้ำมาอีกดิไม่มีปะ
วงมันต้องมาหาเราหมดเลย อย่านะผมมีแบ่งนะผมมีเยอะผมมีเยอะ
ศพน้องเขาอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่นะผมตอบแบบน้ำไว้ตรงนี้นะ นี่นะ ผมติ๊กไว้ให้ละ ห้าป่อง
โอเค อ้าวแล้วมาแล้วไง
อันนี้เราต้องไปเล่นเนินเนินนอกบ้านอ่ะมันนึงนะเดี๋ยวผมไปรอในพื้นที่ที่จะปิดแชมป์กัน ต้องได้เนินนั้นไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้แชมป์ Perfect Perfect จัด Perfect จัด Shit โอ้ shit
ต้องใช้รถอยู่ไหมครับต้องใช้เนาะ
เอ่อก็ก็มีก็ดีครับ ขับมาลงโซนบ้านผมเลย
อืม
คนเหลือน้อยมากอะนะ แต่ถือว่าเยอะนะในวงเนี้ย
คือผมกลัวตัวเนียนที่มันอยู่ในโบสหยาดอะไรเงี้ย
เฮ้ยเสียงรถมา
ไม่รู้จะมีป่ะ ผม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 
เนินนี้เนินนี้ จริงๆอะเราต้องได้เราเราต้องได้เนินนั้นอะเราได้เราได้เราแชมป์เลยอะเนินหนึ่งอะส่งผมได้ปะ
โอเค ได้ พี่จะพี่จะขึ้นใช่ปะ
ใช่ใช่ผมจะวิ่งขึ้นไป คือได้เนินเนี้ยคือแชมป์เลยเราอะจบจบเลย
ดูให้อยู่ ยังไม่เจอยังไม่เจอ
โอเคผมว่าเคลียร์นะ
พี่ระวังหลังนะตรงโบสหยาดอะไรเงี้ยดูกัน
เฮ้ยไม่มีคนว่ะ มันมาเก็บ airdrop เฉยๆบ้านบ้านหลังนั้นเคลียร์ละเคลียร์ละ แบบนี้สวยเลย
นู่นนู่นนู่นพี่
เฮ้ยมีตี้โดดร่มนะ ตี้ตี้โดดร่มอาจจะโดดเรานะโฟกัสด้วยนะ
โอเค
บ้านนี้มีคน อุ้ยไอ้เหี้ยยา
สวย
ยา ใครมาทันปะ
ไหวปะ
โอ้โหไม่เป็นไรชุบได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทัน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 เออชุบได้ชุบได้ชุบได้
มีที่ชุบมีที่ชุบมีที่ชุบ ไอสัตว์เอ้ยสามารถตายอยู่แล้วไอ้เหี้ย เวนเอ้ย สวยครับ
เดี๋ยวต้องใช้รถปะเนี่ย
ชุบทันทันทัน เออ
เอาเดี๋ยวเอาไม่ต้อง
ไม่ต้อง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 
ไม่ต้องไม่ต้องผมมีกระเป๋ากำบ
แต่ว่าค่อยวิ่งเข้าประมาณนี้นะ
ต้องให้เพื่อนเคลียร์ก่อนนะพี่
เออเหมือนเขี้ยวเลยเอ้ยมือมือเราเคลียร์แล้วเราเรายึดเนินนี้ไว้เอมิวเฮ้ยซ้ายใครอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ใช่
ซ้ายมีคนลง
หลังโกดังใช่ อยู่ข้างในเลยอยู่ข้างในเลยจริงๆผมว่าปล่อยเพื่อนเคลียร์ไว้แล้วไปชุบผมก็ได้นะ
ได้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  แม่งโดดลงมาทำเหี้ย
เจอนะครับในโกดังอ่ะคนที่วิ่งมา
Box Fight has joined with ninety day subscription.
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย ข้างนอกซ้ายมืออยู่หน้าโกดังซ้ายมือ ข้างนอกครับข้างนอก ไอ้มิว
แม่งละ
ยิงให้เพื่อนหน่อยตรงนี้น้องติ๊กตึง
ได้พี่
เนี่ยมึงขึ้นไปยิงฟรีเลย
แม่ง ลักกูชุบพี่กีนไง ไอ้สัตว์
เนินต่ำมิว
โอ
ซ้ายซ้ายซ้ายเออนั่นแหละทางให้เพื่อนวิ่งไปทางให้เพื่อนวิ่งไปทางนี้เอาแล้ว
้ยยัดแม่
สวยครับ สวยครับทุกอย่างเป็นใจโอเคยังรอดอยู่เดี๋ยวผมไปเก็บของศพเดิมบนเขาผม
เฮ้ยโอ้โห
ปั๊มทันปั๊มทันปั๊มทัน
มีตัวมีตัวยิงผม
เฮ้ยเอ้ยตรงนี้มีคนยิงอ่ายิงให้ยิงให้เพื่อนหน่อยติ๊กหนึ่งติ๊กหนึ่งคนในเมืองอ่ะ
ไปพี่กำลังไปพี่
คนในเมืองอ่ะ ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
บ้านบ้านตรงนู้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข่วยเอ้ยแม่งยิงตีนไอ้สัส
หาไม่เจอว่ะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอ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 ชิบหายแล้วโอ้โห
โอ้ย
โอ้ชิตบล็อกไฟขอบคุณ subscribe เก้าเดือน
นี่สัตว์
thank you มากเลย
แบกแบก
love love ครับน้อง
Microphone activated.
โอ้โห sorry เลยว่ะ ไอ้เอ้ยต้องมาชุบผมไง
ผมแม่งลืมดูว่าตรงนี้มันไม่มีล้อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออถ้าไม่ต้องมาชุบผมอะคือชิลเลยอะ
ไม่แบด เออ
โอ้
ร็อกเกอร์มาเฟีย ไม่ได้ละ
กลัวไม่มีอะไรเลยยาวน้ำ
ซ้าย โอ้โห เฮียเฮ้ยแม่งชุดผัก ดีไว้อย่าตาย ตรงนี้ไม่กินต้นไม้
โอ้ย
อ้าวแล้วแม่ง พี่ต่อยน้องพี่เลย ต่อยใครก็ได้ เพื่อเอาศพ เม็ดอ๋อศพพี่อยู่ข้างบนนี่หว่า โอ้ย ไหวไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โห หืม ดีนะยังเหลือ First Aid
แซกซึมแซกซึม
โอกาสแชมป์สูง สวย ปึ๊บ
<sighs> แบบนี้ได้ลุ้น
เอาเลยพี่ จัดการมัน เล็งซ้ายก่อน
โอเค เฮ้ย ฮ่า
เออโซฟี
โอเค โอเค
ต้องให้ผมช่วยไง
<laughs> ฮู้ ไอ้เหี้ย
โอ้กูไม่ทำเฮียเลยเว้ย
เฮ้ยวันนี้กี่เกมแล้ววะเนี่ย ไอ้เหี้ย
Microphone muted.
ลุ้นจัดกว่าจะได้
โอ้ ไม่ทำเลยเลยเว้ย
Microphone activated.
สบายใจเว้ย
ไอ้เหี้ย วันนี้มันคืออะไรกันวะ